สวัสดีครับ วันนี้ผมกงตะนะครับ จะมาทำคลิปเสริมให้ สำหรับ ลูกค้าสายไอรีนปืนใหญ่ได้รู้ถึงวิธีการทำความสะอาด อีกชุดหนึ่งที่เราเรียกว่า Declumper นะครับ เนื่องจากว่าในคลิปที่หล่อเล็กทำไว้ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเนื่องจากว่ากระบวนการที่จะต้องทำความสะอาดตัวหวีหรือเราเรียกว่าตัว Declumper หรือตัวกระจายผงกาแฟให้ออกมาเป็นสายเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะอุดตันจากผงกาแฟได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ ก็กระบวนการถอดเหมือนกับท่านได้เห็นคลิปที่หล่อเล็กเขาทำแล้วนะครับ ก็หมุนคลาย ตัว ปรับคลิกออกนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาไปทาง cross นะครับ อันนี้ตามเข็มนาฬิกาครับไม่ใช่ทวนเข็มนะครับ อันนี้เป็นเกลียวย้อนนะครับ ถ้า fine ก็คือไปละเอียดนี่คือปรับลงครับ พอเราออกจากกระบวนการที่ได้หลุดจาก ตัวปรับคลิกหลุดจากตัว body แล้วเนี่ย ก็หยิบชุด เฟืองบนออกมาแบบนี้ครับ นะครับ เราก็ทำสะอาดตามรอบของเขาต่างๆ คือปรับผงกาแฟตามร่องเฟืองต่างๆ ที่ค้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Canon รุ่นแรกนะครับ ก็ไม่ใช่ตัวเฟือง DLC นะครับ ท่านก็ทำความสะอาดตามนี้เลยนะครับทำความสะอาดตามนี้เลย แล้วก็ เราก็จะได้ ไล่ทำความสะอาดช่องทางอื่นต่อนะครับตั้งใต้ร่องเฟือง ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่มีผงกาแฟค้างนะครับ ด้านใต้ร่องเฟืองข้างล่างเองก็จะมี เราก็จะใช้ตัวยางตบไล่เขาออกมาได้อีกนะครับ ไล่เข้ามาได้อีก แล้วก็ตัว decamper มันอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีผงกาแฟค้างได้ตามปกตินะครับสำหรับตัวทางออกกาแฟที่เราเป็นชุดแม่เหล็ก เปิดล็อกได้นะครับ ก็ทำสะอาดตามรอบนะครับทำความสะอาดตามรอบต่างๆ decamper อยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เป็นตัวพลาสติกเล็กๆนะครับ ต้องหาที่คีบออกมานะครับ วิธีการก็คือเอาเล็บหรือเอานิ้วเนี่ยดึงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีการก่อนพอดี ถ้าที่บ้านไปดูจะมีครีมเล็กๆนะครับเนี่ย ตัวพลาสติกเล็ก ๆ อันนี้ครับ ถ้าเอาง่ายๆคือท่านดันจากข้างล่างขึ้นมาก็ได้มันจะมีไดอะแฟรมอยู่ตัวหนึ่ง นะครับไดอะแฟรมตัวนี้ก็จะ คอยกันผงกาแฟให้ท่านนะครับ มีค้างอยู่ตามหวีเห็นไหมฮะอีกเยอะเลยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติที่ ตัวบดกาแฟจะมีค้างตามร่อง หวี decamper ตัวนี้นะครับ ต้องดึงขึ้นมานะครับตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมหาที่เกี่ยวขึ้นมาก่อนครับ พอดีไม่ได้มีเครื่องมือพร้อมที่บ้านที่บางใหญ่ เราก็จะต้องหาวิธีการ เหล็กแหลมเนาะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผม ก็จะดันจากข้างล่างขึ้นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันจะอ่อนตัวหน่อยหนึ่งเนี่ยยังมีค้างอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะครับ ขนาดผมใช้อยู่ทำความสะอาดอยู่ประจำนะครับ เป็นเรื่องปกติของตัวบดกาแฟนะครับ ที่จะค้างอยู่ตรงช่อง decamper ตัวนี้นะครับ ต้องคอยทำสะอาดมันยิ่งถ้าเป็นผงกาแฟ ค้าง จากตัวเมล็ด คั่วเข้มที่มีน้ำมันเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งจะค้างเยอะนะครับ On demand ก็จะค้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับ เพราะจะมีหวีตัวนี้เป็นตัวกระจายผงกาแฟให้ไหลออกมาเป็นเส้นๆนะครับ เดี๋ยวผมพยายามหาที่คีบก่อนนะครับ มันจะต้องมีอะไรแหลมๆสักหนึ่งอัน เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอแป๊บหนึ่งแล้วผมจะไปหาที่คีบตัวนี้ก่อน โอเคได้แล้วครับ เราก็จะหาตัวเขาเรียกอะไรดีสกรูอันเล็กๆนี่นะครับ ที่สามารถจะดันตัวนี้ แล้วก็แหย่เข้าไปในร่องนี้แล้วดึงเขาขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นเห็นเป็นหวีเห็นไหมครับ เห็นอย่างนี้ครับ หวีที่เป็นตัวกระจายผงกาแฟจะมี2ชั้น อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผงกาแฟก็ค้างอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกระจายผงกาแฟตัวเส้นหวีตัวนี้โอเคไม่เห็นนะครับโอเค ตัวนี้เป็นตัวกระจายผงกาแฟแล้วก็ตัวไดอะแฟรมตัวนี้จะเป็นตัวคอยรีดให้กาแฟออกมาเป็นเส้นนะครับ ช่องนี้ครับทำความสะอาดครับ ที่ผมทำให้ดูเนี่ยครับ ตามรอบเลยนะครับ ก็จะมีค้างอยู่ตามรอบต่างๆ เหล่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพขึ้น YouTube ไปเป็นคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าถามมานะครับ ว่าวิธีการถอด decumper ทำอย่างไรนะครับพอดีคลิปหล่อเล็กไม่ได้ทำไว้ให้นะครับผมก็จะแปรงปัดด้วยการที่ขัด decumper ให้มันไม่มีผงกาแฟค้างนะครับใช้แปรงสีฟันทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ปัดทำความสะอาดภายในพวกนี้อยู่มีอยู่ค้างผงกาแฟเรื่องปกติเลยนะครับ ตามร่องต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของลูกค้าเลยนะครับ ตามรอบในการทำความสะอาดนะหาตัวชุดแปรงปัดต่างๆ ไล่มันให้ออกมาให้หมดนะครับ ซึ่งจริงๆก็จะค้างตามร่องเฟืองได้อีกนะครับ ทีนี้กระบวนการถ้าท่านจะปรับให้มันหมดจดอย่างเงี้ยครับ ก็คือต้องใช้ซอกแปรงเล็กๆแล้วก็ลูกยางเป่าพอดีวันนี้ผมลืมหยิบลูกยางมานะครับ เป่ามันออกนะครับ ให้มันออกมามากที่สุดทางปากทางนี้นะครับ ปากทางนี้เลยเนี่ยออกมามากที่สุดนะครับ กระบวนการนี้ท่านทำบ่อยก็ได้ก็จะดีเพื่อที่ว่าผงกาแฟที่มันค้างอยู่ตามร่องเฟืองต่างๆเนี่ยรวมถึงใต้เฟืองต่างๆเนี่ยจะได้ออกมาหมดจดนะครับ ก็จะได้ช่วยให้ท่านไม่โดนเรื่องของรสชาติกาแฟเพี้ยนไปจากผงเก่ากับผงใหม่ตีกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ กระบวนการพวกนี้เป็นหน้าที่ลูกค้า ซึ่งผมเองก็จะต้องคอยย้ำเตือนท่านอยู่เป็นประจำนะครับว่าการทำความสะอาด decumper ทำความสะอาดตัวช่องทางเดินผงกาแฟต่างๆเนี่ยท่านจะต้องคอยทำความสะอาดให้บ่อยๆนะครับทำความสะอาดให้บ่อยๆเนี่ยผมก็ค่อยๆจะหมดจดแล้วข้างใต้เฟืองก็ไม่มีแล้วนะครับข้างใต้เฟืองมีเขาไล่ออกมาข้างล่างหมดแล้วนะครับไล่ออกมาข้างล่างหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว แปรงต่างๆก็ทำสะอาดร่องเฟือง ข้างในเนี้ยจะมีช่องต่างๆก็เพ่งใช้แปรงแล้วก็ ใช้ลูกยางทำสะอาดมันออกมานะครับลูกยางทำสะอาดมันออกมานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าก็ จะเจอบางหาบางตัวที่จะมีแม่เหล็กหลุดได้แต่รุ่นใหม่ที่ท่านได้กันไปเนี่ยก็จะมีน็อตล็อกแม่เหล็กแล้วนะครับโอกาสที่แม่เหล็กหลุดจะน้อยลงแล้วซึ่งแม่เหล็กหลุดมีปัญหาได้เนี่ยก็ใช้ยางกาวร้อนครับช่วย fix มันใหม่กลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะแม่เหล็กมันเป็นแรงสูงพอมันดูดกันเสร็จเนี่ยกาวมันเอาไม่อยู่นะมันก็จะต้องเรียกว่าอะไรดี คอย maintenance เรื่องนี้ให้มันหน่อยนึงนะครับก็ไม่มีผลกับการใช้งานอะไรครับผมก็จะสะบัด ให้มันออกมาให้มากที่สุดนะครับ อย่างเงี้ยมันก็ออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับดูจากโครงสร้างภายในผมก็ค่อนข้างจะสะอาดแล้วนะครับ ก็จะเซาะร่องต่างๆที่ค้างอยู่ขนาดตัวในสกรูนี้ยังมีเลยเห็นไหมฮะ ในสกรูนี้ยัง มีตัวผงค้างเลยใช่ไหมฮะแล้วก็เอาแปรงที่แข็งหน่อยเลาะมันเห็นไหมฮะออกมาแล้ว เนี่ยตรงร่องสกรูเนี่ยครับมีทุกช่องทางนะครับสำหรับอะไรที่มันเป็นช่องว่างในตัวบดกาแฟเนี่ย ก็หน้าที่เราคอย ทำสะอาดมันครับหาแปรงเซาะมันให้มันออกมาหมดจดที่สุดนะครับ นี่ครับผมก็เซาะออกมาหมดแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะหมดจดแล้วสำหรับเคสนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัพขึ้น YouTube ทั้งคลิปนี้เลยนะครับยาวๆขึ้นไปไม่ต้องตัดแต่งอะไรครับไปบอกวิธีการถอด decumper ทำความสะอาดนะครับ งั้น decumper หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ decumper หน้าตาเป็นอย่างนี้ถอดทำความสะอาดตามร่องจนถึงออกมาด้านนอกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ปัดทำความสะอาด ให้หมดจดทุกช่องทางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้กลับมาใช้ตัวนี้แล้วพอดี ยังไม่ได้มาทำความสะอาดมันเช่นเดียวกันพอดีลูกค้าถามมาเลยรีบทำคลิปให้ท่านได้ชมกันครับการบริการแบบนี้เราต้องรีบตอบคำถามลูกค้าลูกค้าจะได้เข้าใจภาพครับว่า เป็นกระบวนการที่เราจะต้องให้คำแนะนำท่านอย่างต่อเนื่องนะครับก็คิดว่าคงเข้าใจเนาะ decumper หน้าตาอย่างนี้ดึงแล้วผมก็จะประกอบกับต้องกลับเอาหวีอยู่ด้านในครับแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับ หวีด้านในเสียบเข้าไปเหมือนเดิมเห็นไหม โอเคก็ล็อกให้แน่นนะครับเจ้าตัวไดอะแฟรมมันก็จะคอยรีดกาแฟออกมาตามช่องนี้ครับ ตอนนี้มาตามช่องนี้ครับโอเค เดี๋ยวผมก็เอาผ้าทำสะอาดต่อนะครับ ส่วนตรงนี้จะมีผงค้างอยู่บ้างนะครับ ท่านอยากจะ fix มันก็อาจจะใช้กระดาษกาวสองหน้านะครับไม่ให้มันมีร่องว่างระหว่างตัวชุด ล็อกตัวนี้นะครับเพราะจะมีช่วงเว้าใช่ไหมครับก็จะได้ให้มันมีผงค้างตรงนี้น้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แก้ไขด้วยการที่ fix หน้างานได้นะครับ fix หน้างานได้นะครับ ผมก็เรียนให้ทราบตามนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องสะอาด หมดจดแล้วแล้วกลับมาใช้ตัวบดกาแฟผมได้ต่อละนะครับโอเคผมว่าคลิปนี้คงพอเข้าใจอาจจะไม่สวยนิดนึงผมใช้กล้องห้อยคอนะครับ แล้วก็จะได้อธิบายลูกค้าทุกท่านด้วย ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ย้ำนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ทำความสะอาดตัว decumper ตัวนี้นะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับที่เขาเรียกว่าตัวกระจายผงกาแฟครับ หาไขควงเล็ก ให้มันงัดมันออกมาได้อย่างนี้ครับ แค่นี้เองครับย้ำก่อนปิดไลฟ์ก่อนปิดคลิปนี้นะครับ ครับแล้วพอทำสะอาดเสร็จก็เอากลับไปเข้าที่เดิมร่องเดิมเหมือนครับไม่ยากครับไม่ยากครับ โอเคนะครับ ขอปิดคลิปไว้ตามนี้ครับ เดี๋ยวอัพขึ้น YouTube เลยครับ